ดีชะมัดเลยห้องราคาหนึ่งหมื่นทำไมได้เยอะขนาดนี้เนี่ย โหดูสิครับ แม่ห้องของเรานี่มันช่างเป็นห้องที่สูงและวิวดีชะมัดเลย แล้วผมมายืนอะไรตรงนี้เนี่ย อันตรายนะครับอันตรายเดินกลับคนดีกว่า เอาล่ะ ดูห้องของเราอันนี้เป็นห้องนอนนะครับผมซึ่งโอ้โหต้องบอกว่าอุ้ยมีคอมพิวเตอร์ให้ด้วยนะครับเครื่องนี้ดูจากสภาพคอมแล้วนี่บอกเลยว่านะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับหกศูนย์เก้าศูนย์ Super นะครับ Supreme Commander แน่นอนเครื่องนี้แหมถ้าคอมโหดขนาดนี้ผมว่านะเล่นได้ทุกเกมเปิดเครื่องติดเปล่าไม่รู้เนี่ยอืมแต่ผมทำใจแบบว่าใช้ คอมเครื่องนี้ไม่ได้จริงว่ะโอ้มัน ซื้อใหม่เลยแล้วกันไม่ไหวแล้ว <laughs> คอมอันนี้ขายเลยได้ไหม เนี่ยลบทิ้งมาเลยคอมพิวเตอร์โอ้โห Samsung โอ แอล อี ดี โอ้โหมาเต็มมาเต็มดู Flex Note Gaming คอมพิวเตอร์โอ้โหราคา สองพันห้าร้อย แหมคือถ้าซื้อคอมทั้งทีต้องซื้อแบบ gaming